สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะครูกุ๊กพาไปชมศาสนสถาน วัดป่าพุทธกุสมิง อยู่ตำบลหนองหว้าอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษซึ่งวัดนี้เป็นวัดป่าซึ่งมีผู้มาปฏิบัติธรรมบำเพ็ญเพียรจำนวนมาก บริเวณวัดแห่งนี้มีความหลากหลายของพืชไม้ต้นใหญ่นานาพันธุ์เป็นป่าขนาดเล็ก ซึ่งพื้นที่ รวมไปถึงริมลำน้ำพื้นที่แห่งนี้จะเป็นพื้นที่ป่าล้วนๆนะคะ ท่านผู้ชมคะซึ่งมีอุโบสถขึ้นอยู่กลางป่ากำลังก่อสร้างตอนนี้ยังไม่แล้วเสร็จค่ะและเมื่อเดินเข้ามาหลังท้ายป่าก็จะมีริมแม่น้ำซึ่งภาคอีสานเขาเรียกว่ากุดนะคะคือกุดสมิงนั่นเองจะพบรูปปั้นอันศักดิ์สิทธิ์ อยู่ริมแม่น้ำชื่อว่าปู่ใหญ่นาคาเทพประสิทธิ์พญานาครูปปั้นองค์ใหญ่ที่มีคนมาสักการะบูชา นะคะซึ่งเดี๋ยวครูกุ๊กจะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับที่ไปที่มานะคะให้ทุกท่าน ได้รับชมกัน ซึ่งวัดแห่งนี้นะคะ ท่านพระอาจารย์ได้สร้างโบสถ์นะคะครูกุ๊กก็เดินเข้ามาที่นี่บรรยากาศร่มเย็นมากค่ะท่านผู้ชม ชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าวันดีคืนดีก็เห็นงูตัวใหญ่สีดำเลื้อยลงแม่น้ำแห่งนี้มีเรื่องเล่าต่อว่าเคยมีคนเข้ามาตัดไม้ทำลายป่าที่นี่กลับต้องหนีตายออกมาเพราะเจองูยักษ์ลำตัวสีดำแผ่พังพานเรียกได้ว่าสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยทีเดียว สติแทบกระเจิงเรียกขวัญไม่ทัน จนชาวบ้านไม่กล้าที่จะเข้ามาหาของป่า ครูกุ๊กได้มีโอกาสไปทำบุญที่นี่นะคะได้สัมผัสถึงธรรมชาติและความลี้ลับของที่นี่ขนลุกเลยทีเดียวซึ่งวัดแห่งนี้มีพระประหลัดสมนึกปิยศรีโลเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าเจ้าอาวาสวัดป่ากุสมิงองค์ปัจจุบันนะคะเป็นเจ้าอาวาสวัดรูปที่6ตั้งแต่วัดก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2514 เป็นต้นมา ซึ่งวัดป่ากุสมิงเป็นวัดมหานิกายเริ่มแรกเดิมทีมีประวัติความเป็นมาตั้งแต่พุทธศักราช 2514 โดยการตั้งขึ้นโดยพระธรรมมหาธีรราชมุนี ร่วมกับหลวงพ่อพระวิสุทธิยาน รองเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษก็ได้สำรวจหาสถานที่ที่เป็นสถานปฏิบัติธรรม เผยแพร่พระพุทธศาสนาในยุคสมัยปี 2514 นะคะ ก็เลยสำรวจและก็ได้สถานที่เหมาะสมก็คือแห่งนี้ ครั้งแรกนะคะได้ตั้งชื่อว่าสหอาสม ซึ่งเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของคณะสงฆ์ภาค 10 และคณะสงฆ์จังหวัดศรีสะเกษ วัดนี้ก็มีการสร้างอุโบสถมาตลอด สาเหตุก็เพราะ ทำไมถึงมาสร้างที่นี่นะคะ เจ้าอาวาสวัดบอกว่า ได้มีจุดธูปอธิษฐานแล้วก็ได้เกิดนิมิตเกิดขึ้นนะคะ ก็เลยได้สร้างอุโบสถล้านนานี้ และก็ได้บูรณะมาโดยตลอดจนถึงปัจจุบันค่ะ ในนิมิตนะคะ พระอาจารย์ก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานว่าถ้าหากว่าอยากให้สร้างอุโบสถตรงไหน ก็ให้มีนิมิตสิ่งอัศจรรย์เกิดขึ้น ธรรมชาตินะคะก็ได้มีต้นไม้นะคะ ซึ่งโค่นลงมาอยู่ดีๆก็หมอบลงเลย ก็เลยได้สร้างอุโบสถเกิดขึ้นตรงกลางป่านี้นะคะ พระอาจารย์เลย บอกว่าป่านี้ไม่ธรรมดานะคะ ซึ่งป่านี้ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลเจ้าป่าเจ้าเขานะคะ ป่าแห่งนี้เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์เงียบสงบมาก และคงความเป็นธรรมชาติ เรื่องเล่าก็ไม่ธรรมดาค่ะท่านผู้ชม จากพื้นป่าก็มานิมิตให้พระอาจารย์สร้างอุโบสถไม่พอนะคะ ก็ยังมีเรื่อง ให้เล่าอีกว่ามีองค์พญานาคสีดำเฝ้าอุโบสถ และท่านขึ้นมาร่วมสร้างครูกุ๊กนะคะได้มีโอกาสมาสักการะสถานที่แห่งนี้ สัมผัสได้ถึงพลังของพุทธศาสนาอย่างมากค่ะ สถานที่แห่งนี้นะคะมีพื้นที่ป่า 335 ไร่ มีแม่น้ำอยู่กลางป่า ซึ่งครูกุ๊กเห็นต้นไม้ส่วนใหญ่จะเป็นต้นไม้ใหญ่มาก ซึ่งพระอาจารย์บอกว่าเจ้าที่ที่นี่รักษาป่าแห่งนี้นะคะ ใครล่วงล้ำไม่ได้ เช่นเข้ามาตัดไม้ทำลายป่าหรือฆ่าสัตว์ ที่นี่เลยกลายเป็นแหล่งเพาะพันธุ์นะคะ เพราะว่าไม่มีใครกล้าเข้ามา ซึ่งเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์อย่างที่บอก ถ้าใครมาตัดต้นไม้ทำลายป่า บางคนก็เป็นบ้ากลับไป จะมีอาการวิกลจริตไปด้วย ส่วนเรื่องเล่าขององค์ปู่นาคราชเทพประสิทธิ์ เป็นพญานาคสีดำนะคะ ที่มีเศียรเดียว ซึ่งเริ่มต้นพระอาจารย์ก็เล่าให้ครูกุ๊กฟังว่า หลังจากที่ได้สร้างอุโบสถแล้ว2 ปีมีชาวบ้านมาสร้างอุโบสถแล้วก็ได้เจองูใหญ่ขดอยู่ที่โบสถ์นะคะเลื้อยจากแม่น้ำมาขดตัวอยู่ที่บริเวณโบสถ์แห่งนี้นะคะลำตัวยาวประมาณ1.50 เมตรนะคะ คนแรกเห็นนะคะก็ไม่เท่าไหร่ ทีนี้ก็เห็นอยู่บ่อยๆนะคะ พระอาจารย์ก็เลยได้ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าอยากให้มาสร้างบารมีด้วยกันนะคะ ก็ขอให้ มี ดลบันดาลนะคะให้มีผู้มาถวายแล้วก็มีผู้มาร่วมสร้างนะคะก็ได้มีญาติโยมนะคะที่มีจิตศรัทธาเลื่อมใสนะคะก็ได้ถวายเศียรพญานาค ซึ่งเขาบอกว่าตอนแรกไม่รู้จะถวายวัดไหนก็เลยได้มาปรึกษากับพระอาจารย์ พระอาจารย์ก็เลยบอกว่ากำลังต้องการอยู่พอดีเลยก็นำมาถวายซึ่งตอนแรกเนี่ยเศียรที่นำมาถวายนี่รูปทรงยังไม่ได้ก็เลยปั้นใหม่พระอาจารย์จุดธูปอธิษฐานอีกว่าถ้าอยากได้เศียรแบบไหนก็ให้มาเข้านิมิตนะคะก็เลยเป็นที่มาของ สิ่งนี้ค่ะ องค์ปู่นาคาเทพประสิทธิ์ที่ชาวบ้านร่ำลือเรียกว่าปู่ใหญ่เจ้าพิภพบาดาลที่คอยปกป้องสำหรับผู้ที่มีความศรัทธาและเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาในที่นี้นะคะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาที่พระเคยมาปรากฏที่นี่แล้วก็ได้เกิดนิมิตว่าใต้บาดาลนี้นะคะมีพญานาคที่คอยปกปักรักษาเป็นเมืองบาดาลนะคะที่มีความสวยงามมาก โดยการนั่งทางในแล้วเห็นค่ะ ก็ได้มีเรื่องเล่าต่อกันมาและนี่ก็เป็น บุญนะคะที่กุ๊กกุ๊กได้ไปทำมาแล้วก็นำเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันเกี่ยวกับ การท่องเที่ยวเชิงศาสนา สำหรับศาสนสถานแห่งนี้นะคะและเป็นเรื่องที่ชาวบ้านนับถือมาถึงปัจจุบัน episode หน้าถ้ากุ๊กกุ๊กไปเจออะไรไปชมอะไรแล้วจะมาเล่าให้ฟังอีกต่อไปพบกันใหม่นะคะ ใน episode หน้า ขอบคุณที่รับชมสวัสดีค่ะ